สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Spring News อาสาคลายทุกข์นะคะ พื้นที่แห่งนี้เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมค่ะ ที่ต้องการร้องทุกข์คลายทุกข์แสดงความคิดเห็นเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอุษณี ธนากรเมธานะคะ คุณผู้ชมค่ะยังสามารถที่จะส่งข้อร้องเรียนนะคะ เรื่องราวที่มีความทุกข์ให้เราช่วยคลายทุกข์นะคะ มีหลากหลายช่องทาง เริ่มต้นที่ทางโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้มีคนโทรเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เรารับเรื่องราวร้องเรียนทุกเรื่องเลยนะคะ ที่เบอร์ 026206708 หรืออีกหนึ่งเบอร์ค่ะ 026206711 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ หรือที่ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่า Spring News อาสาคลายทุกข์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปโพสต์ข้อความกันได้ค่ะ หรือจะส่งมาที่ทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ทางจดหมายไปรษณียบัตรก็ได้ ได้ที่รายการ Spring News อาสาคลายทุกข์สถานีข่าว Spring News ทีวีดิจิทัลช่อง 19 อาคารเล่าเป้งง่วน 1 ชั้น 11 ซอยเฉยพ่วง ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพ 10900 หรือทางอีเมลนะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ springnews.54@gmail.com ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการ Spring News อาสาคลายทุกข์นะคะมาเจอคุณผู้ชมเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น วันนี้เราไม่มีแขกรับเชิญมาพูดคุยนะคะ เนื่องจากทางสถานีโทรทัศน์ Spring News เองจะมีการเกาะติดนะคะเรื่องของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่เตรียมแถลงร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกในวันนี้ในเวลา 14 นาฬิกานะคะต้องคอยติดตามชม เราจะมีการเกาะติดกันตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นรายการของเราวันนี้เหลือเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรค่ะเนื้อหาสาระยังมีครบถ้วนเหมือนเดิมนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวร้องทุกข์อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมหลายท่านตอนนี้โทรศัพท์เข้ามา Facebook เข้ามาส่งจดหมายเข้ามานะคะอย่างที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะคะเริ่มกันที่เรื่องนี้เลยนะคะเป็นสายร้องทุกข์โทรเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองอยู่ในสายนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณอะไรคะ
คุณสุชาติฮะ
ค่ะคุณสุชาติมีเรื่องอะไรมาร้องทุกข์กับรายการคะ
เรื่องที่ นโยบายรัฐบาลนะครับตั้งแต่ปี
ทำไมคะ
53
ค่ะเรื่องอะไรคะ
เรื่องสค.1คนที่มีถือสิทธิ์สค.1สามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ครับ
อ๋อเรื่องของเอกสารสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะค่ะแล้วคุณสุชาติ เจอเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องออกเอกสารสิทธิ์เหรอคะเป็นยังไงคะ
ครับก็ชาวบ้านก็มีความหวังนะครับแต่ณเวลาป่านนี้เป็นเวลา6 ปีกว่าแล้วครับ
ค่ะ กี่ปีนะคะ
6 ปี
6 ปีแล้วอันนี้
ตั้งแต่ปี53ครับ
อ๋อตั้งแต่ปี53ที่ตอนนั้น จากสค1จะเปลี่ยนเป็นโฉนดแต่ทุกวันนี้แปลว่ายังไม่ได้โฉนดเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
หมายถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้โฉนดออกโฉนดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับยังออกอะไรไม่ได้เลยครับ
อ๋ออันนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ไหนจังหวัดไหนตำบลไหนคะ เกิดในพื้นที่ไหนคะ
อยู่พื้นที่ของตำบลสินปุนนะครับ
จังหวัดอะไรคะอำเภออะไรจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกระบี่อำเภอเขาพนมครับ
อ๋อตำบลสินปุนนะคะจังหวัดกระบี่รบกวนคุณสุชาติ ปิดทีวีนิดนึงค่ะเสียงมันจะค่อนข้างจะดีเลย์กันนะคะ ปิดหรือยังคะ
ครับปิดแล้วครับ
เนี่ยน่าจะได้คุยกันง่ายๆนะคะคุยกันเข้าใจคุณสุชาติค่ะคือตอนนี้คุณสุชาติมาร้องเรียนเรื่องของการออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ตำบลสินปุนที่จังหวัดกระบี่มีชาวบ้าน
หมู่ที่ 7
สินปุนถูกไหมคะ
ครับครับหมู่ที่7ครับ
อ๋อหมู่7นะคะมีชาวบ้านที่เขามีเอกสารสิทธิ์สค1มีเยอะไหมคะที่เขายังไม่ได้โฉนดอะค่ะออกไม่ได้
ครับ ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลยเดือดร้อนอยู่ประมาณ80กว่ารายครับ
กี่ 80 ครัวเรือนได้ที่ออกโฉนดไม่ได้
ครับผม เพราะมันอยู่ระหว่าง3พื้นที่3จังหวัดนะครับ ฝั่งหนึ่งนครฝั่งหนึ่งสุราษฎร์ฝั่งสุราษฎร์เนี่ยออกโฉนดไปหมดแล้ว แล้วก็ในพื้นที่หมู่7เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ออกสปก.ไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็ส่วนที่เหลือนี่สปก.บอกว่าเป็นส่วน นอกเขตสปก.ครับ
อ๋อก็เลยออกโฉนดไม่ได้เหรอคะ
ครับ
แล้วทางนครศรีล่ะคะ
ทางนครศรีเขาก็มีพื้นที่ ครอบคลุมแค่ของเขาอะครับ
ค่ะแล้วตัวคุณสุชาติได้ไปหาเจ้าหน้าที่หรือว่ากรมที่ดินหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างไหมคะไปถามเรื่องนี้
เคยยื่นเอกสารไปแล้วครับ
ที่ไหนคะ
ที่กรมที่ดินของจังหวัดกระบี่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ ไม่ได้ยื่นนะเอกสารเนี่ยเอากลับมาหมดเลย
หมายถึงอะไรเขาทำไมนะคะ
เขาก็ ไม่รู้นะฮะแล้วก็ที่เอกสารที่ผมเตรียมไปเขาก็ให้ผมกลับมาหมดเขาบอกว่ายื่นไม่ได้อะ
อ๋อเขาไม่รับเอกสารเรา เอากลับคืนมาให้เราฮะ
แล้ว บางเจ้านะบางเจ้าเขาก็เอาสก.1นี่ไปขึ้นแล้วก็เขาก็มี ใบเสร็จอะไรค่ารัตรางวัดลงมาแล้วบางส่วนฮะ
อ๋อหมายถึงว่าบางรายเขาก็จ่ายค่ารังวัดแล้วด้วยเหรอคะ
ครับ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 
เอ๊ะจ่ายแล้วก็น่าจะได้โฉนดถูกไหมคะตามขั้นตอน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ก็ยังไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาให้เหตุผลอะไรคะเขาก็ไปรังวัดแล้วทำไมถึงยัง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่เขาให้คำตอบเราว่า ไม่รู้เหมือนกันหรือว่ายังไงคะเขาไม่ได้ให้คำตอบอะไรเราเลยเหรอคะ
ก็ ก็ไม่ได้คำตอบอะไรนะ แล้วก็เนี่ยก็เลย ชาวบ้านตรงนี้ก็เลยอยู่แบบลมๆแล้งๆครับมีความหวังแบบลมๆแล้งๆ
ค่ะค่ะส่วนใหญ่ที่บอกว่า80 ครัวเรือนนี่คืออยู่อาศัยใช่ไหมคะ
ครับผมครับผมรวมที่ทำกินนะ
รวมที่อ๋อมีที่ทำกินรวมๆอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะได้ตั้งนานแล้วใช่ไหมคะโฉนด
ครับครับตอนนี้มัน6 ปีแล้วครับ
กี่ปีนะ6 ปีแล้วเหรอคะ
ครับครับตั้งแต่ปีมกรา53ครับ
ค่ะค่ะแล้วเราได้ไปที่กรมที่ดินที่เดียวเหรอคะที่ไปร้องเรียนนะคะ
แล้ว ก็ มีคนเขาเคยทำเขาไปทั่วหมดแล้วครับแต่ว่า ไปจบเตรียมที่ดินหมด ไม่รู้มันเป็นอะไรกัน
นั่นก็แปลกดีนะคะคุณสุชาติมีกี่ไร่คะพื้นที่
ก็เป็นชาวบ้านเนี่ยคน9 ไร่ 10 ไร่อย่างนี้แหละปู่ให้หลานหลานปู่ให้พ่อมาพ่อก็แบ่งให้ลูก ก็อยู่กันไปอย่างนั้นแหละครับ
เขาคือเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้แจ้งเราเลยเหรอคะว่าเอกสารที่เรามาให้เขาเนี่ยมันติดข้อตรงไหนมันติดอะไรที่ทำให้ไม่สามารถออกโฉนดได้อะค่ะ
ก็ไม่รู้ครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้
ค่ะค่ะ แล้วชาวบ้านคนอื่นเขาก็เหมือนกันเลยคือเขาไป
เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
ครับครับเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องประสานงานไปอีกทีหนึ่งที่กรมที่ดินที่จังหวัดกระบี่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ได้ค่ะเพราะว่าถ้าไม่ให้คำตอบอะไรเลยนี่มันก็ไม่มีความชัดเจนให้กับชาวบ้านนะคะเดี๋ยวทางรายการเราเรื่องของคุณสุชาติเอาไว้เพราะมีถึง80 ครัวเรือนที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถจะออกโฉนดได้แต่ก็ยังไม่ได้ออกมานานกว่า6 ปีแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยว
ครับ
ทางรายการประสานไปทางกรมที่ดินให้แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะแจ้งคุณสุชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับครับครับฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดือดร้อนมาก
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุชาตินะคะมาจากจังหวัดกระบี่ก็เดี๋ยวเร่งตามให้นะคะคุณผู้ชมคนไหนมีเรื่องราวร้องทุกข์ลักษณะแบบนี้นะคะสามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะคะเราจะเป็นคนกลางในการช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะคะ ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะอันนี้เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวบ้านเองเขาบอกว่าทุกข์นะคะเป็นชาวบ้านหนองบงค่ะตำบลสุรนารีกว่า50 คนเขาตัดสินใจนะคะบุกไปเลยค่ะไปขัดขวางรถแบ็คโฮทหารหลังมีการเข้าปรับพื้นที่ในที่ดินข้อพิพาทนะคะระหว่างชาวบ้านกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ จากกรณีข้อพิพาทที่ดินระหว่างชาวบ้านหนองบงหมู่ 5 ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือมทสนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราเคยเชิญชาวบ้านมาพูดคุยในรายการของเราแล้วไปรอบหนึ่งนะคะ โดยที่ดินดังกล่าวเนี่ยเป็นที่ดินของกรมป่าไม้ที่ทางมหาวิทยาลัยเขามีสัญญาเช่ากว่า 800 ไร่ แล้วก็มีชาวบ้านเข้าอยู่อาศัยทำกิน ตั้งแต่ก่อนก่อสร้างมหาวิทยาลัยนะคะ ล่าสุด ชาวบ้านเขาตัดสินใจเลย 50 กว่าคนค่ะ รวมตัวกันไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารช่าง จากกรมพัฒนาที่ 2 หลังจากที่ทหารได้ใช้รถแบ็คโฮขุดปรับดิน เพื่อเตรียมสร้างรั้วแนวกั้นเขตของมทส.แล้วเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นเลยค่ะ ขุดเป็นร่องอย่างนี้เลยนะคะ ต้องบอกว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ เกือบจะปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ค่ะ ชาวบ้านใช้เวลาคุยกว่าครึ่งชั่วโมง สุดท้ายเจ้าหน้าที่ทหารค่ะ ก็ยอมหยุดการปรับหน้าดินก่อนจะนำรถแบ็คโฮกลับเข้าพื้นที่ของมหาวิทยาลัยดังเดิมนะคะ ไปคุยกับคุณจรัสปทุมบูชาคนนี้เป็นหนึ่งในแกนนำชาวบ้านบอกค่ะ บอกว่าพื้นที่นี้เนี่ยอยู่ระหว่างเป็นกรณีพิพาทอยู่ เรื่องเขตแดนระหว่างมทส.กับที่ดินที่ชาวบ้านใช้ประกอบอาชีพ 174 แปลง รวมๆแล้วเนื้อที่กว่า 1,000 ไร่ที่มีปัญหาแย่งชิงสิทธิครอบครองที่ดิน ในอดีตเนี่ยเคยเป็นเขตป่าเสื่อมโทรมซึ่งก็ยังไม่ได้ข้อยุติคือกำลังเป็นข้อพิพาทกันอยู่แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ทหารถึงนำเครื่องจักรขนาดใหญ่แบบนี้เข้ามาปรับพื้นที่วางแนวเขตรั้ว กลุ่มชาวบ้านก็เลยเคลื่อนไหวเข้าไปขัดขวางอย่างที่เห็นนะคะ แต่โชคดีที่ทุกคนก็ยังใจเย็นอยู่นะคะ ไม่มีเหตุรุนแรงบานปลาย แต่อย่างใดทหารก็ยอมกลับไปค่ะ ส่วนที่ดินในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทนะคะ มีมติในที่ประชุมของคณะกรรมการตรวจสอบ การถือครองสิทธิที่ดินในเขตพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา มี 5 ข้อด้วยกันนะคะ คือ 1. ให้สำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ 8 ติดประกาศแนวป่าสงวนแห่งชาติให้ชัดเจนว่ามีพื้นที่ไหนบ้าง ข้อที่ 2 นะคะ ให้ทางสำนักทรัพยากรป่าไม้ที่ 8 ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ขุดดินในพื้นที่ทั้งหมด 3 ค่ะ ให้ที่ดินจังหวัดนครราชสีมา ติดตามและเร่งรัดขอทราบผลการดำเนินการเพิกถอนที่ดินในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทนะคะ หลังจากที่มีการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบค่ะ และข้อสุดท้ายให้อำเภอเมืองและท้องถิ่นอบต.แจ้งไปยังราษฎรหน่อย ให้นำเอกสารสิทธิ์ที่มีผู้อ้างว่ามีการครอบครองอย่างถูกต้องมาแสดงแล้วก็มายื่นเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ของการครอบครองที่ดิน และเมื่อมีการดำเนินการตรวจสอบให้มีการประชุมติดตามผลดำเนินการภายใน 2-3 เดือนนี้ค่ะ อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ คิดว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นหนึ่งเรื่องที่จะต้องติดตามกันยาวๆเหมือนกันนะคะ ต่อกันที่เรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหินกันบ้างค่ะ จากกรณีที่มีชมรมคนรักอ่างทองเข้ามาร่วมรายการของเรานะคะ เรื่องของการคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินของบริษัทไทยเรยอนนะคะ ล่าสุดมีความคืบหน้าเช่นกันนะคะ บริษัทเองได้ชี้แจงโครงการต่อประชาชนแล้วค่ะ หลังจากที่นายชูศักดิ์ศรีราชานะคะอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดอ่างทองแล้วก็เป็นรองประธานชมรมคนรักอ่างทองพร้อมชาวบ้าน10ตำบล เขามารวมตัวแบบนี้ค่ะคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินของบริษัทไทยเรยอนจำกัดมหาชนล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะคุณประสานสิปานีนะคะประธานของบริษัทเองเขาออกมาชี้แจงเกี่ยวกับการก่อสร้างในครั้งนี้โดยมีนายสมฤกษ์บัวใหญ่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองคุณลินจงภูลบูรณ์อุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็ประชาชนเข้าไปร่วมรับฟังความคิดเห็นนะคะ อันนี้ด้านในนะคะแต่อันนี้ด้านนอกค่ะด้านนอกสถานที่ประชุมเนี่ยมีชาวบ้านเขาก็ไปถือป้ายประท้วงแล้วก็คัดค้านการก่อสร้างในครั้งนี้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศนะคะ เนี่ยไม่เอาถ่านหินไม่เอาถ่านหินก็ตะโกนอย่างนี้นะคะคุณประสานเนี่ยชี้แจงต่อที่ประชุมบอกว่าบริษัทเองคำนึงถึงผลกระทบต่อชุมชนยืนยันว่าโรงไฟฟ้านี้จะไม่กระทบต่อชุมชนแล้วก็จะนำข้อมูลในที่ประชุมไปหารือในเครือของบริษัทก่อนและจะยังไม่มีการยื่นหนังสือขอก่อสร้างกับกระทรวงอุตสาหกรรมเหมือนกับขอศึกษาแล้วก็ชะลอไว้ก่อนนะคะก็ต้องคุยกันก่อนว่าจะมีอะไรมาทดแทนถ่านหินได้หรือไม่นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ด้านของคุณชูศักดิ์เองนะคะบอกว่าชมรมคนรักอ่างทองเนี่ยเขามีการเสนอกับบริษัทให้หาวัตถุดิบรูปแบบอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ถ่านหินซึ่งบริษัทเองรับปากบอกว่าจะยังไม่ยื่นดำเนินโครงการนะคะจะให้คำตอบกับประชาชนภายใน 60 วันหลังจากนี้แต่หากบริษัทจะยืนยันดำเนินการก่อสร้างต่อไปประชาชนก็บอกว่าไม่ยอมเหมือนกันจะต่อต้านให้ถึงที่สุดค่ะ ทั้งนี้นะคะหลังจากการประชุมร่วมชมรมคนรักอ่างทองเขาก็นำป้ายคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าอย่างที่เห็นเนี่ยไปติดตามจุดต่างๆในจังหวัดอ่างทองตัวเบลเลอร์เบล่าเลยนะคะแต่จังหวัดเองก็บอกทำแบบนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายค่ะมีคำสั่งให้ปลดป้ายทั้งหมดในเวลาต่อมานะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องตามมันยาวๆเหมือนกันให้เวลาอีก60 วันเดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะเอายังไงจะเอาถ่านหินหรือไม่นะคะไปต่อกันที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างค่ะชาวบ้านตำบลบางทรายมีการเข้าแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะให้ไปตรวจสอบเพราะชาวบ้านบอกว่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าเจอพระสองรูปเนี่ยเดิน เรี่ยรายเงินสร้างศาลาการเปรียญในพื้นที่ซึ่งดูแล้วก็ไม่เหมาะสมค่ะ เจ้าหน้าที่สายตรวจป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนะคะเข้าไปตรวจสอบพระสองรูปนี้เลยนะคะ พระกิติศักดิ์และพระเฉลิมชัยค่ะเป็นพระลูกวัดบ้านหนองโดนหมู่7ตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะคะแล้วก็มีเด็กวัดอีก2คนที่เดินเรี่ยรายเงินสร้างศาลาการเปรียญหนึ่งหลังชาวบ้านในพื้นที่เห็นค่ะบอกว่าโอ้ดูแบบนี้มันเรี่ยรายเงินมันไม่เหมาะสมนะคะอยู่ใน เนี่ยนะคะจีวรแบบนี้นะคะเลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบหน่อยเพราะว่าชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะตกลงเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะคะเนื่องจากไม่คือดูจากข่าวสารเนี่ยส่วนใหญ่จะมีข่าวออกมาบ่อยๆว่าพระส่วนใหญ่ที่เรียรายเงินเนี่ยจะเป็นพระปลอมแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปใช้ดื่มเหล้าบ้างเที่ยวเตร็ดเตร่บ้าง ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบก็ไปเจอไปตรวจหนังสือรับรองนะคะเป็นหนังสือรับรองสมุดประจำตัวพระปรากฏ พระจริงค่ะไม่ใช่พระปลอมเลยนะคะโดยพระกิตติศักดิ์และพระเฉลิมชัยเนี่ยบอกว่าได้เดินทางมาจากโคราชจะมาขออนุญาตเดินเรี่ยรายเงินนะคะจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองชลบุรีเนี่ย คือเขาจะมาเรี่ยรายเงินเนี่ยเขาก็มีการขออนุญาตแล้วว่าอย่างนั้นเถอะอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตเพราะรับแจ้งจากท่านผู้ว่าว่าไม่อนุญาตให้มีการเดินเรี่ยรายในพื้นที่เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแต่ตัวของท่านเองกับพระอีกรูปหนึ่งพร้อมลูกศิษย์คือรู้ว่าไม่อนุญาตนะคะแต่แอบค่ะแอบมาเดินเรี่ยรายจนสุดท้ายมีชาวบ้านแจ้งก็เลยถูกตรวจสอบอย่างที่เห็นนะคะ
มาจากวัดไหนครับเนี่ย
โดยหลังจากที่ทำการสอบถามแล้วเจ้าหน้าที่ก็เปรียบเทียบปรับไปนะคะเป็นลูกศิษย์พระที่มาด้วยนะคะคือนายอุทัยขันทองคำในข้อหาเรียรายเงินโดยไม่ได้รับอนุญาตสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่นพร้อมทั้งแจ้งให้เดินทางกลับวัดที่มาทันทีห้ามมาเดินเรี่ยรายอีกต่อไปนะคะ ถ้าใครเห็นลักษณะแบบนี้ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะปิดท้ายช่วงนี้ค่ะตอนนี้ปัญหาเรื่องของสภาพอากาศยังแปรปรวนอยู่นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เองต้องเจอทั้งพายุทั้งฝนทั้งลมแรงนะคะอย่างที่ยะลาค่ะตอนนี้เขามีการเตรียมรับมือพร้อมรับกับน้ำท่วมแล้วก็ดินสไลด์มีการสั่งการให้บางอำเภอที่มีความเสี่ยงเฝ้าระวังแล้วค่ะ นี่แหละค่ะฝนกระหน่ำอย่างที่เห็นเลยในอำเภอ เมืองจังหวัดยะลานะคะแล้วก็มีอีก7ตำบลด้วยกันรวมถึงอำเภอรามันด้วย ประชาชนเขาก็เป็นห่วงค่ะว่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะมีการเฝ้าระวังพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากอย่างอำเภอรามันอย่างที่บอกมี7ตำบลติดอยู่กับแม่น้ำสายหลักของจังหวัดยะลาคือแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำปัตตานีตอนนี้ไป สำรวจดูนะคะปรากฏว่าระดับน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้เขายังกังวลเรื่องของปัญหาดินสไลด์ปิดเส้นทางการคมนาคมเส้นทาง 410 สายยะลาเบตงอีกด้วย ซึ่งล่าสุดเองทางจังหวัดเขามีการสั่งการให้ทางแขวงการทางยะลาแล้วก็ทางอบจ.เนี่ยนะคะเฝ้าระวังเตรียมพร้อมเครื่องจักรหากเกิดดินสไลด์ปิดเส้นทาง เพราะว่าสามารถที่จะเข้าไปเปิดหน้าดินได้ทันทีคือเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบเรื่องของการเดินทางแล้วก็เรื่องของการขนส่งสินค้าไปยังอำเภอเบตงด้วย อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักก็มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นของคู่กันนะคะโดยเฉพาะถนนสาย 418 ยะลาหาดใหญ่ จุดนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเลยทางแขวงการทางเขาก็เลยต้องไปสำรวจแจ้งเตือนให้กับคนใช้รถใช้ถนนบอกว่าอย่าใช้ความเร็วเกินกำหนดแล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะช่วงนี้ภาคใต้ก็ฝนตกหลายพื้นที่เลยส่วนภาคเหนือภาคอีสานเองก็ยังมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นอยู่นะคะก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาชมเรื่องราวดีๆนะคะเป็นน้ำใจของคนไทยของเจ้าหน้าที่ไทยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเกิดปัญหาภัยแล้งในหลายพื้นที่ค่ะอย่างผักตบชวาเองเนี่ยพอมีช่วงฤดูแล้งมันก็เจริญเติบโตมากกว่าปกตินะคะส่งผลให้มีน้ำใจจากพี่ๆทหารนะคะเร่งเข้าไปช่วยชาวบ้านกำจัดผักตบชวาและก็สิ่งกีดขวางในแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกในช่วงหน้าแล้งค่ะ นี่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะ อย่างภาพที่เห็นเลยนะคะมากันโอ้โหหลายนายด้วยกันเลยนะคะเป็นหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 กองบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับอำเภอศรีนครินทร์ค่ะเทศบาลตำบลอ่างทองรวมถึงประชาชน ก็ร่วมกันด้วยนะคะร่วมกันกำจัดผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณห้วยวังปรางหมู่ 8 ตำบลอ่างทองด้วยการนำกำลังพลแล้วก็เครื่องจักรรถแบ็คโฮใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ นำวัชพืชออกจากแหล่งน้ำเพื่อเก็บกักน้ำแล้วก็รองรับภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นค่ะ ด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะคะคุณวินัยบัวประดิษฐ์ท่านเปิดเผยว่าสถานการณ์ภัยแล้งและปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการตื้นเขินของแม่น้ำลำคลองรวมถึงการตื้นเขินของแหล่งน้ำสาธารณะ ซึ่งก็พบว่าการขยายตัวของผักตบชวาและวัชพืชต่างๆเป็นอุปสรรคสำคัญเลยค่ะในการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำมันกีดขวางทางน้ำนะคะโดยจังหวัดเองมีการมอบหมายให้ทุกอำเภอจัดทำโครงการกำจัดผักตบชวาและสิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างน้อยอำเภอละ1แห่ง พร้อมฝากให้ทางอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสอดส่องดูแลในพื้นที่นะคะว่ายังมีลำคลองแหล่งน้ำสาธารณะที่ไหนบ้างที่ยังมีวัชพืชผักตบชวาหรือสิ่งกีดขวางทางน้ำก็ขอให้เร่งดำเนินการเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ใช้เพื่อการเพาะปลูกในช่วงหน้าแล้งและเพื่อป้องกันอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลากปีต่อไปด้วยค่ะ เห็นภาพแล้วก็ดีใจนะคะแทนพี่น้องชาวอ่างทองนะคะเจ้าหน้าที่ทหารลงไปในน้ำเลยนะคะถือว่าเป็นงานค่อนข้างไม่ใช่ง่ายเลยทีเดียวนะคะแต่ถือว่าขออภัยพัทลุงนะคะถือว่ามีน้ำใจจริงๆนะคะก็ช่วยเหลือกันไปนะคะเรื่องต่อไปนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะคุณผู้ชมชาวนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติเขามีการใช้พื้นที่นาข้าวเนี่ยแหละปลูกมะระจีนค่ะเพราะเจอปัญหาภัยแล้งตอนนี้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยละค่ะ หลายพื้นที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาภัยแล้งที่ลุกลามนะคะเกษตรกรเองเขาก็ต้องหันไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนการปลูกข้าวนาปรังอย่างเกษตรกรในพื้นที่เลียบหมู่2อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่กันเลยค่ะแต่เดิมที่ตรงนี้เคยปลูกข้าวนะคะปลูกไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกมะระจีนแตงโมก็มีฟักทองก็มีนะคะแล้วก็ใช้ผ้ายางเนี่ยคลุมที่บริเวณโคนต้นเพื่อให้ไอน้ำที่ระเหยออกมานั้นหยดใส่ดินที่ใช้เพาะปลูกพืชให้มีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญประหยัดน้ำในการเลี้ยงดูด้วยนี่เป็นไอเดียที่คิดโดยคนในท้องถิ่นเองเลยนะคะดีมากๆเลย คุณพิษณุอุ่นดีคนนี้เป็นเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกพื้นที่ของตัวของเขาเองเนี่ยอยู่ห่างไกลจากลำน้ำมูลที่สำคัญแหล่งน้ำภายในหมู่บ้านเองเริ่มแห้งขอดถ้าจะปลูกข้าวก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว จากการซื้อน้ำมันต้องใส่เครื่องสูบน้ำกว่าจะสูบระยะทางมาอีกเพราะฉะนั้นตัดสินใจปลูกมะระจีนแตงโมฟักทองเพราะว่าเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยสามารถเก็บผลผลิตได้เร็วอย่างมะระจีนเนี่ยขายอยู่กิโลกรัมหนึ่ง12 บาทเลยนะคะฟักทองก็อยู่ที่กิโลกรัมหนึ่ง20 บาทช่วยให้มีรายได้ใช้จ่ายในครอบครัวในช่วงที่ไม่ได้มีการเพาะปลูกข้าวเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเอาลองเอาไปปลูกดูมะระจีนนี่ถือว่าผลผลิตดีด้วยนะคะปิดท้ายเรื่องดีๆกันบ้างอีกที่จังหวัดเชียงใหม่สุดท้ายนะคะทิ้งท้ายกันที่เชียงใหม่นักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะในการสร้างเครื่องฟอกอากาศนาโนผลิตน้ำแข็งแช่อาหารสดหรือผลไม้สดช่วยถนอมอาหารเป็นระยะเวลายาวนานเป็น2เท่าตัวเลยล่ะค่ะ นักศึกษาและอาจารย์คณะวิศวกรรมไฟฟ้าของมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะจังหวัดเชียงใหม่ประสบความสำเร็จในการคิดค้นและวิจัยเครื่องสร้างฟองอากาศขออภัยฉันเข้าใจเป็นฟองอากาศเนี่ยนะคะที่มันผุดๆอย่างเงี้ยนะคะเป็นเครื่องสร้างฟองอากาศนะคะขนาดจิ๋วในน้ำหรือเครื่องนาโนบับเบิลนะคะสามารถนำไปต่อยอดให้เป็นรูปธรรมได้ไปคุยกับอาจารย์กันบ้างค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์วิษณุทองเล็กอาจารย์คณะวิศวกรรมไฟฟ้าท่านก็บอกว่าหลักการทำงานของเครื่องนี้ก็คือเอาก๊าซไฮโดรเจนผสมในน้ำธรรมดาทั่วไปนี่แหละสัดส่วนนะคะก๊าซไฮโดรเจน30 ลิตรต่อน้ำเปล่า500 ลิตรนะคะพอผ่านกระบวนการทางเทคนิคของเขาแล้วเนี่ยก็จะได้น้ำที่มีฟองอากาศขนาดเล็กอย่างที่เห็นเป็นระดับนาโนคือแบบเล็กมากเลยถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลยนะคะแต่เมื่อทดสอบโดยการใช้แสงเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าแสงเลเซอร์ยิงผ่านไปในน้ำก็จะเห็นเป็นฟองแบบจิ๋วๆเนี่ยอยู่ในน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนฟองอากาศที่เป็นขนาดไมโครคือใหญ่ขึ้นมาหน่อย มันก็จะลอยสู่ผิวน้ำเมื่อนำน้ำไปผลิตน้ำแข็ง ก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียที่มีในน้ำตายหรือไม่เติบโต ซึ่งน้ำแข็งที่ผลิตจากน้ำที่มีฟองอากาศนาโนจะช่วยถนอมอาหารสดได้นานขึ้นอย่างเช่น เอาไปแช่ปลาสดปกติเนี่ยแช่อยู่ 4 วัน ถ้าใช้ตัวนี้ปุ๊บ 8 วันคุณผู้ชมนะคะโอ้โห2 เท่าเลยสำหรับเครื่องฟองอากาศนาโนเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องต้นแบบ และเป็นรายแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ต้นทุนการผลิต เห็นราคาแล้วทำไมถูกจังเลยนะคะ 30,000 บาทเองนะคะ ขณะนี้ยังเป็นเครื่องต้นแบบ สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดใช้งานได้จริงอาจารย์บอกว่าทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือความเก่งกาจของเด็กไทยของนักวิชาการไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยล่ะค่ะ นี่นะคะทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Spring News อาสาคลายทุกข์นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามานะคะ ติดต่อเราได้นะคะ หลากหลายช่องทางมีเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ 026206708 หรือ 026206711 หรือไปที่ Facebook นะคะพิมพ์เป็นภาษาไทยคำว่า Spring News อาสาคลายทุกข์กดไลค์กดแชร์กันได้ หรือทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะที่รายการ Spring News อาสาคลายทุกข์สถานีข่าว SpringNewsTV Digital ช่อง 19 อาคารเล่าเป้งงวน 1 ชั้น 11 ซอยเฉยพ่วงถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 อีเมลนะคะ springnews.54@gmail.com ค่ะ วันนี้หมดเวลาเร็วกันหน่อยนะคะมีแค่ครึ่งชั่วโมงเองแต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามนะคะหลังจากนี้จะมีการถ่ายทอดสดนะคะเป็นการเกาะติดรายการพิเศษเรื่องของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะจะมีการแถลงร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกในวันนี้ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปแต่ว่ารายการของทาง Spring News นะคะก็จะเกาะติดตั้งแต่ 13 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะกลับมาเจอกับรายการ Spring News อาสาคลายทุกข์ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะวันนี้ดิฉันอุศนีพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ